สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องเคล็ดลับการเริ่มต้นวันใหม่ให้ดีๆกันนะคะ เราจะมาดูข้อมูลจากบทความ แปด เรื่องควรทำในยามเช้าเพื่อสุขภาพและชีวิตดีๆ ของ จี อี ดี Good Life ค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรที่เราเอาไปปรับใช้ได้บ้าง ให้เช้าของเรามันดีขึ้นจริงๆ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆ เหมือนเป็นการกำหนดทิศทางของวันนั้นๆเลย และบทความนี้ดีตรงที่เอ่อไม่ได้บอกแค่ว่าให้ทำอะไรนะ แต่ยังบอกด้วยว่าทำไมต้องทำแบบนั้น มันช่วยให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นครับ
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย ทำไมการตื่นเช้าหรือว่าการมีเวลาเยอะๆตอนเช้ามันถึงดีคะ บทความพูดถึงเรื่องมีเวลามากขึ้น ได้วิตามินดี อะไรแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญจริงๆ คือการลดความเร่งรีบหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นเรื่องลดความเร่งรีบเนี่ยสำคัญมากจริง ๆ เพราะมันไปเกี่ยวกับเรื่องลดความเครียดโดยตรงเลยนะ บทความเขาชี้ว่าการเริ่มวันแบบเอ่อสงบสงบไม่รีบร้อนนะครับ มันช่วยปรับสภาพจิตใจเรา ให้พร้อมรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อสุขภาพจิตยาวๆไปเลย แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมพื้นฐานสำคัญด้วยนะครับ ที่บทความย้ำเลย คือ
การนอนให้พอ
ใช่ครับ ต้องนอนให้พออย่างน้อยก็ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ไม่งั้นตื่นเช้าไปก็อาจจะเอ่อไม่ได้ประโยชน์เต็มที่เท่าไหร่
อ๋อค่ะ เป็นการสร้างสมดุลที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงควรทำ มาดูทำอย่างไรกันบ้างดีกว่าค่ะ บทความแนะนำแปดกิจกรรม ดูเหมือนจะแบ่งเป็นกลุ่มๆได้นะคะ ทั้งเรื่องร่างกายแล้วก็เรื่องจิตใจ
ใช่ครับ เราอาจจะมองเป็นสองส่วนหลักๆก็ได้นะ ส่วนแรกคือการเตรียมร่างกายให้พร้อม อย่างแรกเลยที่บทความเขาเน้นมากๆ คือ การดื่มน้ำครับ
ดื่มน้ำตอนตื่นนอนเลย
ครับ ทันทีหลังตื่นนอนเลย สัก หนึ่งถึงสอง แก้วอุณหภูมิห้อง เพื่อปลุกระบบต่างๆ ในร่างกาย หลังจากที่เราขาดน้ำมาทั้งคืน แล้วก็ช่วยเรื่องขับถ่ายของเสียด้วย
การดื่มน้ำนี่ดูง่ายๆแต่สำคัญนะคะเนี่ย แล้วเรื่องขยับตัวล่ะคะ มีแนะนำไหม
มีครับ บทความแนะนำการยืดเส้นสายหรือออกกำลังกายเบาๆ สักประมาณ สิบ นาทีก็ได้ อาจจะเป็นโยคะง่ายๆ หรือกายบริหารนิดหน่อย เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดอาการตึงๆ ปวดปวดตัวหลังตื่นนอนนะครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะ อันนี้หลายคนน่าจะเป็นตื่นมาแล้วเมื่อยๆ
ครับ ซึ่งมันช่วยให้รู้สึกสดชื่นขึ้นจริงๆนะ แล้วถ้าทำช่วงเช้าๆหน่อย ก็อาจจะได้ประโยชน์จากแดดอ่อนๆไปด้วยครับ ได้วิตามินดี
การยืดเส้นนี้น่าจะช่วยแก้ปัญหาปวดเมื่อยได้ดีเลยค่ะ แล้วอีกอย่างที่เกี่ยวกับร่างกายคือเรื่องการขับถ่ายใช่ไหมคะ เห็นว่ามีช่วงเวลาแนะนำด้วย
ใช่ครับ บทความเขาอ้างอิงช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า ซึ่งมันสอดคล้องกับการทำงานของลำไส้ใหญ่ตามเอ่อแนวคิดการแพทย์ทางเลือกบางอย่างนะครับ การขับถ่ายเป็นเวลาก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพโดยรวมที่ดีครับ
โอเคค่ะ อันนั้นคือการเตรียมร่างกาย แล้วการเตรียมจิตใจล่ะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
ส่วนนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ เริ่มจากการนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ นานไหมคะ
สั้นๆครับ แค่ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอแล้ว เพื่อให้จิตใจมันสงบลง ลดความฟุ้งซ่าน มันเคลียร์สมองก่อนเริ่มวันใหม่นะครับ แล้วก็ตามด้วยการเลือกรับฟังสิ่งดี
อืม หมายถึงยังไงคะ
ๆ คือแทนที่เราจะหยิบมือถือมาเช็คโซเชียลแต่เช้าเลย ซึ่งเอ่อบางทีอาจจะเจอเรื่องลบๆทำให้หงุดหงิดแต่เช้าได้เนาะ บทความก็แนะนำให้ฟังอะไรที่มันสร้างแรงบันดาลใจ หรือทำให้ใจสงบสงบแทน อย่างเช่นข้อคิดดีๆ หรือว่าเพลงสบายๆผ่อนคลายอะไรแบบนี้ครับ
อืม การเลี่ยงโซเชียลตอนเช้านี่ท้าทายเหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าจะสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ แหละ กับอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คืออาหารเช้าใช่ไหมคะ
เหมือนเป็นการปิดท้ายการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันใหม่ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วจะเห็นภาพเลยนะคะว่ากิจกรรมเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ list สิ่งที่ต้องทำเฉยๆ แต่มันเชื่อมโยงกันหมดเลย เพื่อสร้างสภาวะที่พร้อมสำหรับวันนั้นๆ จริง ๆ
ถูกต้องครับ ถ้าเรามองภาพรวมนะ จะเห็นว่าหัวใจสำคัญมันคือการสร้างความตั้งใจ หรือ intention ให้กับช่วงเริ่มต้นของวัน กิจกรรมพวกนี้ก็เป็นเหมือนเครื่องมือช่วยให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง จัดลำดับความสำคัญ แล้วก็เริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกที่เป็นบวก แล้วก็รู้สึกว่าเราควบคุมอะไรได้บ้าง ถึงแม้ว่าจะทำได้แค่เอ่ออย่างสองอย่าง แต่ทำสม่ำเสมอ มันก็สร้างผลดีไปตลอดทั้งวันได้แล้วครับ
เหมือนเป็นการลงทุนเวลาเล็ก ๆ น้อย ๆ ในตอนเช้า แต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นตลอดทั้งวันเลยนะคะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ จากการที่เรามาคุยกันเรื่องบทความของ GED Good Life วันนี้
ครับผม และมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า คือนอกเหนือจากกิจกรรมต่างๆ ที่เราจับต้องได้พวกนี้แล้วเนี่ย แค่การที่เรามีสติรู้ตัว แล้วก็เลือกความคิดแรกที่มันผุดขึ้นมาตอนเราตื่นนอน เลือกให้มันเป็นความคิดที่สร้างสรรค์หรือเป็นบวก มันจะทรงพลังพอที่จะกำหนดบรรยากาศของวันทั้งวันของเราได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกมิติของการเริ่มต้นวันที่น่าลองสำรวจดูเหมือนกัน